ผักผลไม้ที่มีออกซาเลตสูง ผู้ป่วยไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรัง ควรหลีกเลี่ยง มิเช่นนั้นท่านอาจจะต้องฟอกไต คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์จากช่องเจล 88 สถานีสุขภาพครับ มาพูดถึงกรดออกซาลิกนะครับที่อยู่ในผักและผลไม้นะครับ ว่าผักผลไม้แต่ละชนิดประเภทใดบ้างที่มีนะครับกรดออกซาลิกสูงๆ เนื่องจากว่าถ้าเกิดท่านไม่ทราบว่าผักและผลไม้ชนิดไหนนะครับที่มีกรดออกซาลิกสูงเนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปปริมาณมากๆ โดยที่เราไม่รู้นะครับ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย โดยกรดออกซาลิกตัวนี้ที่อยู่ในผักผลไม้เนี่ยจะไปจับตัวกับแคลเซียมในร่างกายนะครับ ก็จะเกิดตกตะกอนนะครับเป็นนิ่วที่ไต จะทำให้ภาวะไตที่ท่านเสื่อมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะ 1 2 3 ก็จะกลายเป็น 4 5 แล้วก็อาจจะต้องฟอกไตได้ในที่สุดเลยครับ และเมื่อท่านนะครับมีภาวะออกซาเลตในเลือดสูง และเกิดแคลเซียมที่จับตัวเกาะเป็นนิ่วที่ไตแล้วนะครับเขาเรียกว่าภาวะที่เกิดขึ้นเรียกว่า acute oxalate nephropathy นะครับก็คือโดยที่จะมีอาการร่วมดังนี้นะครับ ท่านจะสังเกตอาการร่วมง่ายๆ ได้โดยว่า เช่นมีอาการคลื่นไส้ อาเจียนนะครับ หรือปวดแถวบริเวณบั้นเอวนะครับ ปวดโดยไม่มีสาเหตุนะครับ ไม่ได้ยกของหนักมา แล้วก็มีอาการปวด หรือบางคนเนี่ยเคยปัสสาวะได้ปกติเนี่ยอยู่ดีก็ปัสสาวะลดน้อยลง หรือปัสสาวะไม่ออก และบางคนนะครับถ้าเกิดว่าปัสสาวะออกมาแล้วมีเลือดปนออกมานะครับ ถ้าได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็จะพบว่าเกิดเรียกว่าจะมีแคลเซียมออกซาเลตเนี่ยปนออกมาอยู่ในปัสสาวะด้วยนะครับ ก็จะส่งผลนะครับทำให้ท่านทราบได้เลยว่าอาจจะเป็นนะครับนิ่วที่อยู่ที่ไตแล้วนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่มีไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังแล้วนะครับ แล้วพบภาวะเจอนิ่วเพิ่มอย่างนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไตท่านจะเสื่อมลงอย่างรวดเร็วและอาจจะต้องฟอกไตได้ในที่สุดเลยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ 11 ผักและผลไม้ที่มีปริมาณออกซาเลตสูงมากๆนะครับ เกิน 300 มิลลิกรัมเนี่ยต่อผักผลไม้ในปริมาณ 100 กรัมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทุกท่านจะได้ระวังกันไว้นะครับ 1. มันสำปะหลังมีปริมาณออกซาเลต 1,260 มิลลิกรัม 2. โกดน้ำเต้ามีปริมาณออกซาเลต 1,235 มิลลิกรัม 3. ผักโขมมีปริมาณออกซาเลต 1,090 มิลลิกรัม 4. ผักแพรวมีปริมาณออกซาเลต 956 มิลลิกรัม 5. ปวยเล้งมีปริมาณออกซาเลตอยู่ที่ 820 มิลลิกรัม 6. มะเฟืองเปรี้ยวมีปริมาณออกซาเลต 820 มิลลิกรัม 7. ใบชะพูมีปริมาณออกซาเลตอยู่ที่ 690 มิลลิกรัม 8. แครอทมีปริมาณออกซาเลตอยู่ที่ 500 มิลลิกรัม 9. หัวไชเท้า มีปริมาณออกซาเลตอยู่ที่ 480 มิลลิกรัม 10. ใบยอ มีปริมาณออกซาเลตอยู่ที่ 387 มิลลิกรัม 11. กระเทียม มีปริมาณออกซาเลตอยู่ที่ 360 มิลลิกรัม และนี่คือทั้งหมดนะครับ 11 ผักและผลไม้ที่มีปริมาณออกซาเลตสูงมากๆนะครับ ผู้ป่วยไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ งดการรับประทานหรือถ้าจะรับประทานจริงๆนะครับ อย่างเช่นพวกกระเทียม พวกหัวไชเท้าหรือแครอทพวกนี้สามารถทานได้เหมือนกันนะครับ แต่ทานในปริมาณที่น้อยๆได้นะครับ ไม่ต้องกินในปริมาณที่มากๆนะครับ ก็จะไม่ต้องเสี่ยงเกี่ยวกับตัวกรดออกซาลิกด้วยนะครับ ผมมีตัวอย่างนะครับ น้องอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นโรคไตมาก่อนนะครับ ก็คือเป็นคนชอบทานนะครับน้ำคั้นมะเฟืองมากๆนะครับ ทานบ่อยมากแล้วก็ครั้งหนึ่งทานปริมาณที่มากๆด้วยนะครับ แบบครั้งหนึ่งประมาณ 2-3 แก้วเนี่ยทานติดต่อกันอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าผ่านไปแค่ 3-4 เดือนเองนะครับ ปรากฏว่ามีอาการเหมือนอาเจียนนะครับ หรือมีอาการร่วมก็คือมีปวดหลังอาเจียนนะครับ แล้วก็ปัสสาวะขัดๆนะครับ ปัสสาวะไม่ค่อยออกหรือออกน้อยลงอย่างเงี้ย ก็ได้ลองไปตรวจดูก็พบว่ามีนะครับแคลเซียมออกซาเลตปนอยู่ในปัสสาวะ แล้วก็ เป็นนิ่วที่ไตนะครับ จากที่เป็นคนปกติก็ต้องทำการสลายนิ่วที่ไตออกนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับ ถ้าสะสมไว้นานๆนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่อันตรายมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับ ยิ่งไม่ควรรับประทานโดยเด็ดขาดเลย ผมว่าจะปลอดภัยกับตัวท่านเองมากที่สุดเลยครับ และถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดท่านใดมีข้อมูลสงสัยนะครับ เกี่ยวกับผักผลไม้และก็ข้อมูลการดูแลฟื้นฟูไตนะครับ เกี่ยวกับอาหาร ท่านสามารถแอดไลน์เรามาได้ที่ @GEL88 ที่ขึ้นอยู่ข้างจอนะครับ แอดนะครับเจล88นะครับ ก็แนะนำชื่อนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่อยากจะสอบถามเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับ ผมจะมีน้องๆผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามทุกท่านอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวครับ และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมวิทย์จากช่องเจล88 สถานีสุขภาพครับ